ตัวนี้ฟรีในฟรีเลยนะ เฮ้ย ช่าฟรีในฟรี มาดิคนดูบวกไป10ฟรี โอ้โห หวานเจี๊ยบโมเยล มาดิครับคูณ4ไปอีก ไหลนั่นแหละครับหวานเจี๊ยบโมเยล yes โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้เราก็อยู่ที่เกมลูกหมู3ตัวนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมนะครับผมก็ มาดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับวันนี้นะท่านผู้ชมนะครับผมก็ ลุยกันนะกับทุน500 let's go เบ็ด5เลยแล้วกัน มา จ่ายหรือเปล่านะท่านผู้ชมมาแล้วครับผมมาสวย ยังไง โอเครู้เรื่องนี้ครับผมท่านผู้ชม จ่ายผม2 บาท เย็ดเคจ่ายเยอะจัดมา วายมา2ตัวครับท่านผู้ชมมา โอเครู้เรื่องก็เบื้องแตกกันไปนะครับผมท่านผู้ชม โอ้ยคันจมูกว่ะคนดูโอ้โหอะไรวะเนี่ย โบบาไปสวยอย่างนั้นเลยครับผมคนดู มา เอาอีกครับผมมา แล้วยังไง อย่างนั้นแหละครับท่านผู้ชม แล้วเมื่อไหร่จะได้ตัวคูณวะเนี่ย ตอนนี้ เท่าทุนนะครับผมกำไร4 บาทเขาเรียกกำไรหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> เอาแย่ วายมา1ตัวครับผมท่านผู้ชม เอาอีกครับผมมาดูมา สวย อุ้ยทีละ combo 2 combo ว่ะ จะคุ้มไหมนี่คนดูเฮ้ย scatter ยังไงมา ไม่มาแค่นั้นแหละ เว้ย อะไรครับเนี่ย อู้หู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 มันต้องมาสักทีแหละมาดิ ก็มาดิครับท่านผู้ชม ว้าว สวยดีคนดู มาแบบนี้ว้าวอย่างนั้นเลยครับผมท่านผู้ชม เอ้ยยังไง scatter ผมคนดูมาเฉยเลยช็อตนี้ yes ของแท้ มาดิครับท่านผู้ชมดอกนี้เน้นๆกันไปนี่ครับผมท่านผู้ชมนะฮะสวยๆงามๆนะท่านผู้ชม บึมบัมดึบดำดึบดำ 2,075 บาทนะ super mega win นี่ครับผมท่านผู้ชม โคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตราย ลุยกันต่อเฮ้ยยังไง scatter มันจะเข้าหลายรอบแล้วนะแต่ว่าไม่มาเฮ้ยมาแล้วเรียบร้อยมาดิ แค่นั้นแหละครับท่านผู้ชมมาลุย free game กันต่อเลยแล้วกัน เอาละครับท่านผู้ชมมายังไงล่ะครับยังไงล่ะครับท่านผู้ชมยังไง เฮ้ยฟรีในฟรีเลยหรือเปล่า ไมค์ตัวนี้ฟรีในฟรีเลยนะ เฮ้ย ช่าฟรีในฟรี มาดิคนดูบอกไป10ฟรี โอ้โห หวานเจี๊ยบโมเยล มาดิครับคูณ4ไปอีกไหลนั่นแหละครับหวานเจี๊ยบโมเยล yes มา160 บาทนะ กำไรมาเรื่อยๆเลย โคตรเอาโคตรตึง ก็อย่าบอกว่าฟรีในฟรีอีกท่านผู้ชม ปึ๊บไม่มา วู้ฮู้ สวย มา14ฟรี เฮ้ย ฟรีในฟรีผมต้องมาแล้วแหละเอาอีกไหม เจ็บ ไม่ลงนะ เสียดายอยู่เหมือนกัน วู้ฮู้ อุ้ย305 บาท โอเครู้เรื่องนะครับผมท่านผู้ชม ว้าว80 บาทแต่ทีละ80 บาท โอ้ยรัวๆเลย yes นะฮะ220 บาทมา เหลือ9ฟรี มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆครับท่านผู้ชม เฮ้ย บวกไป12ฟรี เย็ดเค ฟรีในฟรีไป2รอบ โคตรเวอร์โคตรเอาโคตรอลังการงานสร้างกันเลยทีเดียว มาดิครับผมกดรัวๆเลยนะหน้าจอเนี่ย ดักไว้เว้ย ไอ้ชา เกินฟรีเกม ฟรีในฟรีรอบที่3โคตรเอาเอาจัด เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดท่านผู้ชมเอาเรื่องจัด เหลือ20ฟรีครับผม มาดิ เผื่อฟุกได้ฟรีในฟรีอีก เอาไป100ฟรีในฟรีเลยปะ มาครับท่านผู้ชม เฮ้ย เอาดี เกินต้านนั่นนี้40กว่าฟรีแล้วมั้งนี่ โอ้โหสุดเกินอันนี้สุดเกินท่านผู้ชมเป็นไงลูกสูตร เป็นไงลูกสูตรผมอะ นิ่มๆอะท่านผู้ชม สุดยอด มาดิ แต่มันได้ทีละคอมโบนะดูดิท่านผู้ชม โอ้โห30-40 ฟรี ได้ประมาณ1,000 กว่าบาท <laughs> โอ้โหสุดยอดเลยยกนิ้วโป้ให้เลย มาอีก37 บาทมาอีกครับ95ไปครับผม132 บาทนะครับผม เหลือ16ฟรีนะท่านผู้ชมไม่มา แต่ได้ลุ้นครับท่านผู้ชม มา5แถวยังไง มาดิท่านผู้ชม10 บาทนะ โอ้ยฟรีในฟรีอีกแล้วท่านผู้ชมโอ้โหกดลูกสูบรอบไหนติดฟรีในฟรีมันเบอร์เกินไปแล้วนะครับผม โอ้โห เกินท่านผู้ชมกี่ฟรีแล้วเนี่ย50 กว่าฟรีหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหสุดเกิน ฟรีเยอะก็ไม่ใช่ว่าจะได้เยอะนะท่านผู้ชมดูดิได้1,300ตอนนี้ เอายังไงฟรีในฟรีหรือเปล่า ฟรีในฟรีอีกรอบหรือเปล่า ถ้าได้อีกรอบนี่แปลกๆแล้วนะ แปลกๆแล้วนะท่านผู้ชมถ้าได้อีกรอบ บั๊กหรือเปล่าเนี่ยคนดูถ้าได้เยอะขนาดนี้ คนอะไรจะโชคดีขนาดนี้ <laughs> โอ้โห มาดิ มาอีกดิ มาครับมาครับท่านผู้ชมมาครับ โอ้โหสุดเกินท่านผู้ชมสุดเกิน อุ้ย187 บาท อุ้ยล้างกระดานมา มาดิครับท่านผู้ชมมาดิครับท่านผู้ชม สวยๆตึงๆ เหลือ3ฟรีสุดท้ายนะท่านผู้ชม โอ้ยถ้ากดลูกสูตรติดอีกนี่สุดยอดเลยนะ เฮ้อ กดได้ตั้ง4รอบหรือเปล่า คงไม่เรียกฟุกแล้วแหละ มาสุดท้ายและท้ายสุดครับท่านผู้ชม มา40 บาทครับผม โอ้โหไม่ถึง 2,000 นะ ก็โอเคแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะโอ้โห62 ฟรี คนดู62 ฟรีโอ้ โคตรเยอะเลย ก็โอเคเลยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ได้กำไรประมาณ 3,900 กว่าบาทนะครับผมก็ใครที่ชื่นชอบคลิปผมนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็ คอมเมนต์มาแล้วกันนะคนดูนะฮะเดี๋ยวผมไปลองให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผมท่านผู้ชมสวัสดีครับ